สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอยู่ที่บ้านบางพัฒน์ตำบลบางเตยอำเภอเมืองจังหวัดพังงา ในโซเชียลเน็ตเวิร์กมีการส่งต่อเรื่องราวเกี่ยวกับที่นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดที่เป็นบุฟเฟ่โฮมสเตย์ วันนี้เราจะพามาสัมผัสกับวิถีชีวิตของ ชาวบ้านบางพัดครับแล้วก็ สิ่งที่ เราเรียกว่าความเป็นอยู่แล้วกันนะครับของชุมชนบ้านบางพัดครับว่าเขาเป็นอยู่อย่างไร มีส่วนส่งเสริมในการท่องเที่ยวให้กับ จังหวัดพังงาอย่างไรนะครับเดี๋ยวตามผมเข้ามาเลยครับ กับวิถีชุมชนของที่นี่นะครับก็ถือได้ว่า บรรยากาศที่นี่ดีมากนะครับดีมากๆเลย ด้านซ้ายมือของผมนี่จะเป็น อ่าวพังงา นะครับซึ่งเห็นวิวทิวทัศน์สวยมาก นะครับส่วนด้านขวาก็จะเป็น ร่องน้ำเป็นแม่น้ำนะครับเอ่อเป็นป่าโกงกาง บรรยากาศดีครับอากาศเย็นสบายนะครับแสงแดดก็ไม่จัดจนเกินไป นะครับเดี๋ยวเรา คือทางทางเข้ามาเนี่ยนะฮะก็คือรถเราจะต้องจอด อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทางเข้ามาสะดวกครับเป็นทางลาดยางนะฮะแล้วจอดรถไว้แล้วก็ มีสะพานปูนซึ่งเมื่อก่อนเขาบอกว่าตรงนี้เป็นสะพานไม้นะครับแต่ตอนนี้เป็นสะพานปูนแล้วนะครับ นะครับเดินเข้ามาก็ ทางเดินเป็นเป็นปูนนะครับ เป็นทางปูนนะลาดปูนเข้ามายาวเลยนะครับจาก สะพานเมื่อสักครู่นะครับผ่านมาก็จะมี มีร้านอาหารนะครับที่เปิดขึ้นเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวก็เยอะเลยแล้วก็มีของขายตาม บริเวณข้างทางนะครับก็เป็นวิถีชีวิตของชุมชนชาวบางพลัดเองนะครับเราเข้ามาข้างในเนี่ยนะฮะก็จะมาเจอร้านอาหารที่ทาง นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสแนะนำกัน นะในโซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับแม้กระทั่งใน Facebook ของผมก็มีโอกาสได้ได้รับ ภาพนี้ขึ้นมาก็คือร้านครัวมัชฉะซีฟู้ดนะครับทางทีมงานเลยอยากจะมาสัมผัสครับว่า ความจริงกับในโซเชียลนะครับมันเหมือนกันไหมนะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปพิสูจน์นะครับ ครับผมผมเข้ามา ในร้านเนี่ยนะรู้สึกถึง ความเป็นธรรมชาตินะมากๆเลย แล้วก็รู้เลยว่า ทำไมวันนี้มาแล้วไม่ผิดหวังครับ เพราะว่า มาที่ร้าน ครัวมัชฉะซีฟู้ดเนี่ยนะครับรู้สึกว่า คุ้มฮะ เดินทางไกลหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าคุ้มมากแต่ความคุ้มค่านั้นต่อยอดแล้วครับจาก generation ที่หนึ่งนะครับมาสู่ generation ที่สองของทางร้านก็คือเจ้าของรุ่นที่สอง นะครับท่านนี้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับช่วยแนะนำตัวครับ
ก็ชื่อจะยะนะคะก็เป็นลูกของมะช้าค่ะ
จยะครับ
ก็มะก็ยังอยู่นะ ไม่ใช่ไม่อยู่ แต่กับข้าวบางอย่างก็ต้องให้มะทำเพราะถ้าลูกๆทำบางอย่างไม่อร่อยต้องมะช้าจริงๆทำค่ะ
เออนะครับก็คือตอนนี้ที่ที่เรามา มาทำสกู๊ปข่าวพิเศษวันนี้นะครับเพราะว่ามันมีการส่ง forward mail ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ว่าจะเป็น Facebook อ่า Twitter ก็แล้วแต่นะครับก็จะมีเหมือนกับ นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยว
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มารับประทานอาหาร ที่นี่เราบอกว่าอาหารที่นี่สดนะครับ สดไม่พอถูกด้วย
ใช่แถมอร่อยอีกต่างหาก
นะครับซึ่ง แถมร่อยต่างหากใช่ไหมครับ
ค่ะวันนี้ก็บุกเข้ามาในครัวมาช้าเลยนะคะ วันนี้จะญาติแนะนำ เมนูอะไรคะ
อ๋อ วันนี้นะคะ วันนี้มะชะตัวจริงนะคะ จะทำกับข้าวหมึกผัดน้ำมันเครื่องให้ดูนะคะ หรือว่าหมึกผัดน้ำดำอะค่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวคุยกับมะชะนะคะ ว่ามะชะทำยังไงถึงได้อร่อย
ทำด้วยใจจ้า
ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะปลาหมึกผัดน้ำมันเครื่อง หรือหมึกผัดน้ำดำโดยฝีมือมะชะของเองเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่อร่อยค่ะ
มาเรามาลอง ชิมผัดน้ำดำก่อนเลยน้องตู่มาตักให้พี่หน่อยนะเลยนะครับ มาขออนุญาตเลยนะครับ อ่าโอ้โห ดำจริงๆด้วยครับ พวกเราไม่ดำเนาะ นะครับอันนี้ถึงจะเรียกว่าดำนะเนี่ยนะครับอันนี้คือดำนะฮะ
นะ นะ
คืออันนี้ดำของพวกเรานี่เป็นแบบ
คำๆนะ
สีผิวน้ำผึ้งนะฮะ
สีแทน
สีแทน แหมพร้อมกันเลย เดี๋ยวลองชิมเลยนะครับ อืม
อร่อยไหมคะ
อืม อร่อยอ่ะ
บอกแล้วอย่ามองที่หน้าตา
อร่อยอ่ะ คือถ้า อืม อืม อร่อย อร่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับ ขอชิมน้ำหน่อย นะครับ คือถ้าสีมันเนี่ย ดูไม่น่ากินจริงนะ แต่ว่าท่านคุณเชื่อไหมครับว่า ตัวหมึกเนี่ย จะไม่เหนียวแล้วก็มันจะนุ่มนะครับ มันจะนุ่มแล้วก็ เอ่อเพราะว่า นึกไม่ออก
ลองยิ้มดูลองยิ้มดูสิคะ
จริงเหรอ
เออเออ
ดำแล้วเหรอ นึกว่าฟันดำแต่อร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก หวานอะนะครับ
มันมัน
มันมันหวานหวานนะครับ มันมันหวานหวาน เป็นเทคนิคส่วนตัวใช่ไหม ซึ่งเมื่อกี้เราตามตามจ๊ะเข้าไปในในครัว
ก็บอกแล้วมะชะทำเอง
อันนี้มาช้าทำเองเลยนะครับแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของตำนานร้านอาหาร ครัวมะชาซีฟู้ดที่เลื่องลือระบือไกลทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ อันนี้ครับเจ้าของร้านครับ สวัสดีครับมาครับ นะครับอามะมาแหล่งใต้เลยนะ
จ้า
ครับเอ่ออยากถามมาว่ามาเปิดร้านนี้มากี่ปีแล้วครับ
ประมาณสี่ห้าปีได้หรือ
นะสี่ห้าปีนะครับ
จ้า จ้า
แล้วเอ่อ มะเป็นคนพื้นเพที่นี่หรือเปล่า
เจนี่จ้า
เป็นคนที่นี้
จ้า
นะครับ แล้วก็เอ่อคนที่นี่คือเป็นเป็นเป็นพี่น้องกันหมดนะฮะ
พี่น้องกันหมดจ้า
อืม แล้ว ทำไมมาถึงคิดทำเป็นร้านอาหารขึ้นมา
มาชอบลูกมาชอบด้านทางด้านนี้
อืม
ทางเด็กๆนะไม่ใช่ว่าเพิ่งเริ่มนะ
ครับ อ๋อ
ทางเด็กๆชอบ
แสดงว่าแม่คุณแม่ของมะก็ทำอาหาร
จ้า
อร่อย
จ้าจ้า
อ๋อ ก็
เรียกเขาพูดกันแบบนั้นนะนะ
โอ้โหจ้าครับวันนี้อิ่มมาก อร่อยมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าครัวมะฉะซีฟู้ดนะครับ ไม่ทำให้เราผิดหวัง
ใช่ค่ะ
นี่เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นจุดที่ไว้ถ่ายรูป
ใช่ค่ะถ้าเกิดใครมาก็บอกแล้วว่าให้สังเกตตรงนี้นะคะหลักกิโล
เนี่ยหลักกิโล
ถ้าใครดูหลักกิโลไม่เห็นก็ให้ดูหลังคาไว้ก็ได้ค่ะสีแดงค่ะ
หลังคาสีแดงนะครับข้ามสะพานมานี่โฟกัสมาเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับกิโลเมตรที่ศูนย์ก็คือถึงแล้ว
ค่ะไม่ต้องเลยไปไหนแล้วค่ะครัวมาช้าอยู่ตรงเนี้ย
นะครับถึงแล้ว เบอร์โทรบอกอีกทีครับเผื่อท่านผู้ชมจะโทรมา
ศูนย์แปดเจ็ดหกสองหกศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
หกสองหกศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะ
อืมนะครับ มาบอกอ่าเมื่อกี้ได้คุยกับมะนะครับมะบอกว่าถ้ามืดๆก็เปิดได้ให้โทรมาจองก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่ามาน่ารักมาก
มะเขาเป็นคนขี้สงสารพอใครไม่ได้กินข้าวเขาจะไม่ค่อยสบายใจ
เออนะครับสุดยอดมากเลยนะครับงั้นเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
รายการเราจะต้องสงสัยต้องกลับแล้วเพราะว่าเริ่มเย็นแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวพี่เดินไปส่ง
นะครับ จะไปส่งใช่ไหมอ้าวโอเคครับเพราะว่าเห็นเผื่อจ้าจะได้แนะนำว่าเขามีร้านขายของด้วยเนาะ
ใช่ใช่ ได้ใช่ค่ะใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ค่ะ
โอเคนะครับอันนี้มาร้านแรกก่อนเดินขากลับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นร้านของผู้ใหญ่ค่ะนี่ค่ะคือผู้ใหญ่ราชกรค่ะ
อ๋อ ท่านผู้ใหญ่สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่ของหมู่บ้าน
นะครับเป็นผู้ใหญ่ ที่เป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะ
นะครับคนแรกของหมู่บ้านไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ในรอบร้อยปี
ก็ก็ร้อยกว่าปีค่ะที่นี่
โอ้โหสุดยอดวันนี้ผู้ใหญ่ทำ มีของแห้งนะครับ
เนี่ย
ราคาไม่แพงด้วยนะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เชิญครับผู้ใหญ่ครับ
ไม่แพงค่ะเป็นของในหมู่บ้านที่หามาได้นะคะชาวบ้านหามาได้เราเก็บก็ซื้อแล้วก็มาทำเป็นปลาเด็ดเดียวบ้างอะไรขึ้นชื่อก็
ครับ อืม อ่าครับพิธีกรพิธีกรต้องต้องยื่นไมค์หน่อยครับต้องยื่นไมค์หน่อย
ขึ้นชื่อขึ้นชื่อที่นี่ก็คือปลากระบอกเด็ดเดียวค่ะส่วนมากนักท่องเที่ยวมาจะซื้อติดไม้ติดมือค่ะ
อ๋อปลากระบอกแดดเดียวนี่นี่อันนี้ฮะ
ปลาทูเค็ม
อ๋อนี่ครับปลากระบอกแดดเดียว
อ่า แล้วก็มีปลาหวานอะไรแบบนี้ค่ะ
เนี่ย ครับ
ของ
ปลากระบอกแดดเดียวปลาทูเค็มปลาหวาน
หมู่บ้านค่ะ ค่ะปลาชิงช่างนะคะมีปลาเสียดปลาอินทรีก็หลายๆอย่างนะคะ
นะครับ อืม ครับก็คือเป็นปลาและนี่ครับเดี๋ยวนะฮะ อันนี้เลยกะปินะครับ
กะปิค่ะใช่ กะปิ
กะปิ
อีกตัวหนึ่ง
อืมหอมด้วยนะครับหอมด้วยนะครับกะปิเอาไปทำน้ำพริก
ค่ะ ค่ะ
กะปิเคยแท้ นะครับ
กุ้ง
โอเคนะครับขอให้ขาย
เกลือแท้ ค่ะ
เยอะๆเลยนะครับขายได้วันละหลายๆหมื่น <laughs> ก็คือตรงนี้ก็เราเราถือว่าเป็นการช่วยเศรษฐกิจในหมู่บ้านด้วยเนาะอืมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวมีโอกาสมาเยี่ยมอีกนะครับผู้ใหญ่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นเป็น พูดง่ายๆชุมชนที่นี่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไหมฮะ
ใช่ค่ะมุสลิมหมดเลยค่ะ
อ่านะครับ ก็จะส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่พี่น้องมุสลิมก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับที่หมุนเวียนมานะครับก็
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรียกว่า เป็นวิถีชีวิตที่แบบเอ้ยอันนี้เขาทำอะไรอะเรียบง่ายเออ
ไอ้นี้จะหนูทำไรนี่จะหนู
ห่อหมกฮะ
ใช่ค่ะ
ห่อหมกอะไรครับห่อหมกปลา ปลาอะไรฮะปลา อ๋อ
พวกปลาแป้ง
ปลาแป้นนะครับอ๋อเนี่ยครับทำตรงนี้เลย ร้านนี้เจ้าของร้านไปไหน
ไอ้นี้มีพุงปลานะคะ
ไหน
ที่เป็นขวดอะค่ะเคยกินไหมคะที่เขาแกงไตปลาค่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ ไม่เคยไม่เคยไม่เคยอ๋อเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่คือพุงปลา
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาไปแกงไตปลา
เขา อ๋อเขาเอาไปแกงไตปลา
ใช่
อ๋อ
ไอ้นี้เขาเรียกว่าแมงดากั้งค่ะ
แมงดากั้ง
แต่ไม่ใช่แมงดาที่เรายำกินเมื่อกี้นะ
อันนี้เป็น อ๋อนี่ครับ อันนี้คือเราอันนี้ทางทีมงานเราซื้อด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้เราซื้อด้วยนะครับ เออ work มากเลย เขามีตาเลย
กะปิกุ้งล้วนๆเลยค่ะ
นะฮะมี
ใช่ค่ะ
โลโก้ของที่นี่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะ อันนี้ชื่อชื่อเจ้าของร้านไหมครับ จ๊ะ
จะปะ
จ๊ะจ๊ะปะใช่ไหมฮะจ๊ะปะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะมานี่นะมา
กุ้งที่นี่ไม่ผสม
มาออกมาออกทีวีหน่อย จ๊ะปะยายนะ
กุ้งที่นี่ไม่ผสมอะไรนะคะ
เออ
เป็นกุ้งล้วนๆเลย
เปิดดมได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ใส่ใส่สารกันบูดไหมไม่ใส่
ไม่ใส่ค่ะที่นี่
อืมหอมฮะท่านผู้ชมดมไหม่ดมไหม
ใช
หอมนะครับ คือเคยแท้ เล็กเคยใช่ไหมครับเหมือนบ้านผมเลยเล็กเคย นะครับ
ใต้ก็เรียกเคย
เพชรบุรีครับเพชรบุรี
เคย
นะครับเล็กเคยนะ
ถ้าใต้ก็เรียกเคยภาคกลางก็เรียก
ครับถ้าเกิด อ่าภาคกลางเขาเรียกกะปินะครับบ้านผมเรียกเคย <laughs> เพราะฉะนั้นอันนี้ครับเป็นเป็น เป็นเหมือนกับอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเป็นโอท็อปไหม
ใช่ค่ะ
เป็นโอท็อปไหม
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่ากะกะกะปิที่เนี่ยค่ะเขาไม่ผสมอะไรแล้วมันเป็นกุ้งล้วนๆเลยอะค่ะ
นะครับ เออ เออโอ้สวัสดีครับท่านอบตครับ
ใช่
นะครับกำลังจะเป็นนายกหรือเปล่าฮะ <laughs> นะครับ เอ่อท่านอบตเป็นคนที่นี่เลย
คนที่นี่ค่ะ
อ๋อ อบตยังดูอายุน้อยอยู่เลยนะ <laughs> นะครับเป็นคนที่นี่เลยนะแล้วเปิดร้านด้วยนะครับเปิดร้านด้วยนะครับเป็นร้านเสื้อผ้านะครับเรียกได้ว่าเป็นเอ่อเป็นชุมชนที่เข้มแข็งมาก
ใช่
นะครับช่วยเหลือตัวเองมาเป็นร้อยปีละ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากนักท่องเที่ยวนะจากรายการทีวีต่างๆที่มีโอกาสมาประชาสัมพันธ์ให้ นะครับเราก็เป็นหนึ่งครับที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ให้ทางบางพัดเองทางครัว นะมัชชาซีฟู้ดนะฮะมัชชาซีฟู้ด
ใช่ซีฟู้ด
เพราะเรามาชิมแล้วเรารู้สึกว่าประทับใจมากๆนะครับทั้งผู้บริหารเองทั้งเจ้าของนะแม่ครัวนะสตาฟทุกคนแล้วก็รสชาติของอาหารที่นี่สุดยอด นะครับวันนี้คงต้อง ขอบคุณมากๆเลย
จ้านี่ถ้าเกิดว่าได้มาพักโฮมสเตย์และได้ทำกิจกรรมไปทะเลหาหอยอะไรก็สนุกกว่านี้อีก
นะครับ อ๋อ ท่านผู้ชมสนใจไหม สนใจใช่ไหมถ้าสนใจเดี๋ยวอาจจะเป็นครั้งหน้า
ได้
นะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะประสานมาแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาชมวิถีชีวิตในโฮมสเตย์ของมาชะ
ใช่ค่ะ
นะครับโดยจ้าจะพา นะจ้ายะจะพาแนะนำ
ใช่ค่ะ
นะครับจะเป็นขออนุญาตให้จ้าเป็นไกด์กันอีกครั้งหนึ่ง
ไปลงทะเลเลยค่ะใช่
ได้ไหมไม่กลัวดำเหรอ
ได้ ไม่กลัวค่ะ
ผมกลัวดำมากเลย
ดำดีสีไม่ตกค่ะ
โอ้โอเคครับ <laughs> นะครับวันนี้ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณคุณตู่ด้วยที่ช่วยประสานงานให้ทีมงานเราเข้ามาถ่ายทำนะครับขอบคุณมากครับคุณตู่ครับขอบคุณจ้าครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับ สำหรับครั้งหน้าสกุ๊ปข่าวของเราจะไป หาสกุ๊ปเด็ดๆที่ไหนมานะครับติดตามต่อวันนี้ ลาพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
มาแล้วครับ